ค่ะ ทีนี้เราก็มาฝั่งของการดับทุกข์บ้างค่ะ เริ่มต้นที่เราผู้คนทั้งหลายก็มาบวงสรวงกับเทวดาค่ะ มาถามเทวดาว่าจะทำยังไงดี เทวดาก็บอกว่าให้บำเพ็ญศีลเจริญภาวนาค่ะ แล้วผู้มีบุญก็จะมาเกิดเพื่อช่วยพวกเราค่ะ เทวดานะคะ ก็บูชาพระธรรม นำพระธรรมมาสมโภชค่ะ แล้วก็เตรียมการอัญเชิญพระธรรมมาให้กับ โลกค่ะ ก็อัญเชิญโดยพระยาสิงห์ทั้ง3นะคะ แล้วก็อัญเชิญพระธรรม3นั่นก็คือพระอภิธรรม พระสุตตันตปิฎก แล้วก็พระวินัยค่ะ หรืออาจจะเปรียบเทียบเป็นพระสัทธรรม3ก็ได้ค่ะ พระสัทธรรม3ข้อแรกคือปริยัติก็คือพระไตรปิฎก3ตะกร้านั่นเองนะคะ แล้วก็ปฏิบัติคือศีล สมาธิ ปัญญาค่ะ ปฏิเวทก็คือมรรคผลนิพพานค่ะ ทีนี้เรื่องราวก็จะจักรๆวงๆนิดนึงนะคะ ก็คือเหล่าเทวดาก็เตรียมความพร้อมค่ะ โดยการชุบมเหสีแล้วก็นางทาสให้ก่อน จากนั้นก็นำมเหสีทั้งหลายเนี่ยค่ะ เหาะไปไว้ที่ทวีปทั้ง3ค่ะ เรื่องราวเมื่อผู้มีบุญจะมาเกิดค่ะ ก็จะเริ่มต้นที่ถ้ำสีทองอันท่านพุทธดาบสอาศัยอยู่ค่ะ ท่านพุทธดาบสอาศัยอยู่ในถ้ำสีทอง ท่านเลี้ยงกระต่ายมีเขาค่ะ กระต่ายมีเขามีไหมคะ ไม่มีนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงหลักธรรมขั้นปรมัตถ์ปรมัตถ์เป็นบัญญัติบัญญัติอยู่ใช่ไหมคะ โอเค ท่านพุทธดาบสค่ะ ท่านเลี้ยงคนใช้ไว้6คนค่ะ คนใช้ของท่านพุทธดาบสก็จะมีลักษณะแปลกๆค่ะ สังเกตคนนี้เห็นไหมคะ เขาไม่มีตาค่ะ แต่ว่าเขาทำนิ้วชี้ๆเห็นไหมคะ ไม่มีตาแต่มองเห็นค่ะ ไม่มีหูแต่ได้ยินค่ะ นะคะ ทีนี้คนใช้ทั้ง6ค่ะ ก็ไปนำกระดูกค่ะ มาให้ท่าน พุทธดาบสชุบเป็น ผู้มีบุญค่ะ ท่านพุทธดาบสก็ชุบนะคะ แล้วก็กลายเป็นผู้มีบุญมาเกิด ก็เรียกผู้มีบุญท่านนั้นว่าพระยาจักรค่ะ หรือพระยาพุทธจักรค่ะ จากนั้นท่านพุทธดาบสก็ถอนเขากระต่ายค่ะ มาทำเป็นคันศรนะคะ พร้อมกับให้พระขานให้กับ พระยาจักรนะคะ และบอกให้เดินทางไปหาพระธรรมดาบสค่ะ พระยาจักรก็เดินทางไปหาพระธรรมดาบสค่ะ ระหว่างทางนะคะ ก็ได้พบกับคนใช้ของพระธรรมดาบสค่ะ คนใช้ของพระธรรมดาบสก็จะแปลกๆเหมือนกันค่ะ ก็จะตรงข้ามกับคนใช้ของพุทธดาบสนะคะ ก็คือคนใช้ของธรรมดาบสนะคะ ทั้ง5นะคะ ก็จะมีตาแต่มองไม่เห็นค่ะ มีหูแต่ไม่ได้ยินค่ะ เปรียบเทียบกับว่าการที่เรามีอายตนะทั้งหลายเนี่ยค่ะ เราหัดไม่ใช้ซะบ้างนะคะก็ย่นระยะทางครึ่งทางที่จะไปพบพระนิพพานได้แล้วค่ะ เหมือนในพระคัมภีร์ที่บอกว่าเห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยินค่ะ คนใช้ทั้งห้านี่ค่ะพอเขามาพบกับพระยาจักรจากที่ไม่เห็น ไม่ได้ยินก็มองเห็นแล้วก็ได้ยินพาพระยาจักรไปพบกับพระธรรมดาบสได้ค่ะ พระธรรมดาบสท่านก็เลี้ยง เต่ามีหนวดค่ะเต่ามีหนวดมีไหมคะไม่มีอีกแล้วใช่ไหมคะค่ะท่านก็ถอนหนวดเต่าค่ะมาทำเป็นสายศรค่ะแล้วก็บอกให้ไปหาพระสังฆดาบสค่ะแล้วท่านจะให้อาวุธเพิ่มค่ะพระสังฆดาบสก็เลี้ยงกบมีนอค่ะ ท่านก็ถอนนอกบมาทำเป็นลูกศรค่ะแล้วจากนั้นก็พาพระยาจักรไปเรียนรู้วิธีการยิงลูกศรนี้ค่ะ ก็เดินทางกันไปสอนที่ การยิงนะคะที่ปราสาทค่ะ ค่ะปราสาทนี้ก็จะมาทั้งหลายเขาก็จะ กัก ผู้คนสัตว์ทั้งหลายที่เขาไปจับตัวมาทรกรรมย่ำยีจากภาคนู้นนะคะวิธีการช่วยก็คือให้ยิงลูกศรเนี้ยค่ะไปที่แก้วนพสูรซึ่งอยู่ปลายปราสาทค่ะ แก้วนพสูรที่อยู่ปลายปราสาทนะคะก็จะมีทั้งหมด9ดวงค่ะ ชั้นแรกก็คือมรรค4ค่ะชั้นที่2ก็คือผล4ค่ะแล้วก็นิพพาน1รวมเป็น9พอดีค่ะ วิธีการยิงก็แปลกๆนิดนึงนะคะก็คือถ้าจะยิงทางซ้ายให้ยิงทางขวาค่ะถ้าจะยิงทางขวาให้ยิงทางซ้ายนะคะถ้าจะยิงข้างหน้าให้ยิงข้างหลังค่ะถ้าจะยิงข้างหลังให้ยิงข้างหน้าค่ะ หรือที่จะบอกว่าถ้าจะยิงให้ถูกทั้งอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตให้ยิงที่ปัจจุบันตรงกลางค่ะ นะคะ ทีนี้พระยาจักรค่ะก็ไปยิงแก้วนพสูรได้สำเร็จค่ะ ก็ช่วยเหล่าผู้คนสัตว์ทั้งหลายออกมาจากปราสาทได้ค่ะ นะคะ โอเคภาพต่อไปเมื่อช่วยมาได้แล้วก็เป็นการสมโภชค่ะนะคะก็เฉลิมฉลองนะคะมีเหล่ามนุษย์เทวดาทั้งหลายแหละก็นำสิ่งของอะไรต่างๆมากมายค่ะมาให้กับพระยาจักรนะคะรวมถึงก็มีเหตุการณ์ประหลาดค่ะเกิดขึ้นก็คือสัตว์3ตัวนี้ค่ะไม่เคยออกไข่เขาก็ออกไข่ผู้หญิงคนนี้เขาไม่เคยขึ้นจากน้ำเลยไม่เคยขึ้นจากสระเนี้ยค่ะเขาก็ขึ้นมาค่ะก็เลยนำไข่มาให้กับพระยาจักรทานค่ะพระยาจักรทานก็เกิดพละกำลังในการที่จะขจัดมารให้สิ้นซากค่ะเราอาจจะเปรียบเทียบกับว่า ภาพเมื่อกี้ที่ไปช่วยมาจากปราสาทนะคะเหมือนยังเป็นการขจัดมารแบบผิวๆค่ะเมื่อท่านทานไข่เข้าไปท่านก็เลยเกิดพลังที่จะขจัดมารอย่างสิ้นซากค่ะ ทีนี้ก็จะมีเหล่าเทวดานะคะ ก็นำ นางแก้วและก็ม้าแก้วมาให้ ซึ่งเปรียบเทียบกับตัวสติแล้วก็ปัญญาค่ะ แล้วก็มีทั้งช้างแก้วแล้วก็ช้างอุโบสถค่ะ ก็มาถวายตัวค่ะ ช้างแก้วกับช้างอุโบสถเนี่ยนะคะ เขาก็จะทรงเครื่องประดับมากมายค่ะ ซึ่งช้างแก้วกับช้างอุโบสถเนี่ย เราก็จะเปรียบเทียบกับข้อธรรมอันชื่อว่าโพธิปักขิยธรรม 7 หมวด 37 ประการนะคะ โพธิปักขิยธรรมก็คือองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ค่ะ 7 หมวด 37 ประการมีอะไรบ้าง 1. สติปัฏฐาน 4 ก็คือ กาย เวทนา จิต ธรรม การที่เรามีสติอยู่ในฐานทั้ง 4 นี้นะคะ 2. สมปัฏฐาน 4 นะคะ สมปัฏฐาน 4 ก็คือความเพียรในการระวังไม่ให้ กุศล ขอโทษค่ะ ความเพียรระวังไม่ให้บาปอกุศลทั้งหลายแหล่เกิดขึ้นค่ะ ถ้าเกิดขึ้นแล้วก็ให้ขจัดเสียค่ะ แล้วก็เพียรเจริญกุศลทั้งหลายที่ยังไม่เกิดนะคะ ให้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เจริญขึ้นแล้วก็รักษาไว้ค่ะ 3. อิทธิบาท 4 นะคะ 4 อินทรีย์ 5 5 พละ 5 6 โพชฌงค์ 7 นะคะ แล้วก็ 7 อริยมรรคมีองค์ 8 ก็รวมเป็น 7 หมวด 37 ประการค่ะ